เบนซ์เรซซิ่งควงคุณแม่สุพรเพ็ญเปิดใจครั้งแรกโมเมนต์การเจอลูกชายหลัง ได้รับอิสระภาพหลังจากที่ได้รับอิสระภาพอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีนักแสดงสาวแพทณปภา และพ่อของน้องเรซซิ่งล่าสุดหนุ่มเบนซ์ควงแขนคุณแม่สุพรเพ็ญเปิดใจถึงโมเมนต์การเจอลูกชายครั้งแรก เล่าช่วงเวลาแห่งความทรมานกับการสู้คดีกว่า 6 ปีคดียืดเยื้อยาวนาน 6 ปีนานมากเหมือนเราเห็นเขาเข้าเข้าออกออกเหมือนจะจบแต่ไม่จบสักที พอวันที่เขาบอกว่าลูกเราถูกปล่อยออกมาวันนั้นความรู้สึกแม่เป็นยังไงแม่สุพรเพ็ญเผยว่าโหดีใจจนพูดไม่ออก เหมือนยกภูเขาออกจากอกตลอดเวลา 6 ปีเราลำบากต้องตามเรื่องเอกสารทนายเราก็ต้องตาม วินาทีแรกที่รู้ว่าจบแล้วหนุ่มเบ้นตอบว่าเหมือนเรารอคอยวันนี้มาตลอดชีวิต เป็นวันที่เราเฝ้ารอคอยเราสิ้นสุดคดีเราจบคดีเราชนะคดีเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างโล่งจากใจเราน้ำตาก็เอ่อล้นออกมา เราห้ามน้ำตาไม่อยู่จริงๆวันที่เราไปยืนรอฟังคำพิพากษาวันนั้นสุดท้ายศาลฎีกาตัดสินยกฟ้องแม่รู้สึกยังไงแม่สุพรเพ็ญเผยว่าดีใจมากเลยดีใจจนพูดไม่ออก ตอนนั้นอยู่หน้าบัลลังก์ด้วยกันพอได้ยินคำนั้นสองคนทำไงแม่สุพรเพ็ญเผยว่าเบนเขาก็ร้องไห้หนุ่มเบนเผยว่า เป็นวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิตเป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอดออกมาวันแรกเจอลูกเลยเป็นไงบ้างหนุ่มเบนเผยว่าดีใจมาก เป็นการที่เราได้กลับมาเจอกันโดยไม่ต้องมีห่วงแล้ว ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องกลับเข้าไปข้างในอีกไหม เราต้องติดคุกอีกหรือเปล่า มันเป็นวันที่เราหลุดพ้นทุกอย่างแล้วรู้แล้วว่าหลังจากนี้เราจะใช้เวลากับเขาได้อย่างเต็มที่